สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100% ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ มีปะ
ไม่เห็น
Number one, leave the team.
มีเปล่าไม่รู้อะแต่ตอนเนี้ย
เฮ้ยตัวกูวะ
หาปืนก่อน
อ้าว อ้าวตัวกูหลุดเรือ
ใช่เหรอ
เออ บินตามเรือแล้วกัน
ไปนี่ปะปลาเค็มปะ
Marking target location.
หรือไปสายลายสาหร่ายดีวะ เฮ้ยรับด้วยดิโอ้โห ไม่โบกไม่จอดเลยนะ โชเฟอร์ เอาไม่ต้องแล้วมั้งก็ถึงอยู่แล้ว
ยิง flare ตรงนี้นะ
ใครยิง flare ดิ
ว่ามันยิงกับใครวะ
แซลมอนยิง flare กันดิ
หนูยิง
เขายิง flare กันส่วนเราจะไปยิงคน
อุ้ย
โอ้โหแรงแรงแรง
โอ้ยมี ตี้มีตี้มีตี้มีตี้
Marking target location.
อ๋อ
ก็มี
เอาไง
กลับมาข้างหลังก่อน
เอาข้างหลังก็ไม่บอกดิ
การโดนยิงเหรอ
มันบอทไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ในเมือง
ในเมืองอ๋อในเมืองโอเคโอเค
บอดกับพี่เอก
แฟร์การตกลงมาแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
โค้นไม่ใช่บอด
บอทมันยิงกันเองก็เปล่าวะ
เอา
โค้น
MK
เฮ้ยบอดปะ
MK กับอะไรนี่ขอเก็บเสียงหน่อย
แต่มันยิงแป๊ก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 วะ
ร้อยนัด
โอ้โหพี่ก้าว MK พี่อะ
ไม่รู้ว่ะ
ใช่ก่อนเห็น
ไปแล้วเราไม่เอาแต่ไม่มีคูณอยู่ดีวะ
ผมมีคูณ3นะ
มีคนแปะเอาใครเอาเปล่า
เอ้ยเอา ข
เอามา
อนี่
ไม่เอาก็ได้
โอ้
Marking target location.
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับ เอาคูณ3ไหม
ใครบินมาวะ
อุ้ยโดนยิง
อ้าว
เอ้า
นั่นไง
มาจากไหนอ่ะ
มีสโมกปะ
นี่ไง
ตรงนี้บอทตรงนี้บอทใกล้ๆอ่ะ
บอทยิงอีกไอ้เหี้ย
อยู่มองเรา
ใครยิง
มันอยู่มองเรา มันอยู่มองเรา มันยังจะมองเรา
เออเออเห็นละเห็นละ
น็อก
สวย
ชาร์จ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 มีรถมีรถ
นี่ไงรถอะไปดิ
สตาร์ทรถเลยโชเฟอร์ มาเร็วมาเร็วขึ้นมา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 
ไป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 
ทำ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 
พี่
มันขึ้นไปวะ
ทำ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  ทำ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 เดี๋ยวขวาขึ้นโอ้โหดิฟดิฟโอ้โหกูเดินแล้วกูเดินดีกว่ามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ในห้อง น้องหนึ่ง
น็อก เป็นลูกบอลก็น็อกได้ ใช่ปะ
เลยหินเลยหินหินหน้าผมหินไกล ตาย
หมดเลยเหรอ
เหลืออีกมันเหมือนจะมีที่ในเมืองนะ
ในเมืองมีนะ ในเมืองเมื่อกี้มีคนยิงไม่เหรอวะ
มี
นี่ไงบินมาแล้ว ขอบน้ำ
Spot an enemy.
กำลังขึ้นไป
โอเค โอเคเบตง
ขึ้นตรงสะพาน
หน้าหนูนี่หว่า
ใช่ใช่
มันกลิ้ง
แต่พี่เห็นตัวเดียว
มีคนกลิ้งมีคนกลิ้งมีหินกลิ้ง
เก็บเฉียวไปด้วย
โอ้ไปนู่นเลยวะ ไปนู่นเลยวะ
โดนนัดหนึ่ง
ไหนวะ ไหนวะ
นู่นยอดเขานู่นเลย
อืม
เฮ้ยเหี้ยใครยิงกูวะ
ใต้สะพานมีคน
สะพานไหน
อืม
อ๋อใต้สะพานน่าเป็นบอทละแต่บนหัวเนี่ยคน แต่ที่มันกิ้งไปอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ
หิน บนหินเลย
อุ้ย
ตาย
โอเคสวย
Oh no Oh no Oh no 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 นู่น
Marking target location.
ฝั่งขวานะอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
Spot an enemy.
มันหายไปแล้ว
กิ้งไปชุบเพื่อนปะวะ
ได้เจอคนวิ่ง
ตรงไหน
ข้างหลัง เอาบอด บอด
มันหายไปไหนแล้วนี่
ยึดเนินข้างหน้าได้ปะล่ะ
ไหนเดินผมอะ
เออ
ขึ้นมาแล้วอะ
เนี่ยกำลังตามอยู่
เฮ้ยมีคน
ชิป
เฮ้ยหน้าทิวมีคนอะ ที่ทิวเลย
บัตร
อ๋อ
เฮ้ย มีคนยิง flare gun ตรงนี้นี่ มันยิงบนเขาเนี่ย
เออเหี้ยกลางวงเลยเราเล่นกลางวงพอดีเลย
มันอยู่บนเขาตรงนี้เนี่ย
Spot an enemy.
ในเมืองวะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่
ต้องขึ้นยอดเลยวะ
ขึ้นไม่ได้ดิ ไม่มี skill แต่น่าจะไต่ขึ้นไม่ได้วะไต่ขึ้นได้หรอวะ ไต่ไม่ได้ด้วย
นี่ไง
อ๋อเนี่ยได้ตรงนี้ได้อยู่ได้ละ นี่กระโดดมาตรงนี้ได้อยู่กระโดดมาริมขวาเนี่ยตรงเนี้ยกระโดดมาตรงเนี้ย
Spot an enemy.
ปีนได้ เฮ้ยตรง airdrop
Marking target location.
น็อกเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัวละ
น็อกเนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ย
Spot an enemy.
เอสเคนักยิงใบไม้ในตำนาน comeback ว่ะ โดยนัดหนึ่งมีคนจะวิ่งมาชุบ
ไม่เห็น
ตรงนี้ต้นไม้นี้ต้นไม้ นี้
Spot an enemy.
ไม่เห็นไม่ใช่ อ๋อบอท ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่บอทแล้วยิงกูนะ
Is down.
น็อกด้วย
ล้ม
ผมว่ะ
ลงมาลงมา
น็อก
ลงมา
ไอแบมน็อกอะ
แต่แบบน็อกอยู่ไหน
แบมน็อกสามพี่
ข้างหลังพี่เปล่า
เดี๋ยวผมชุบเองพี่
เดี๋ยวช่วย
ผมวิ่งกันให้ว่อนเลยว่ะ
ขวาจะมา
Spot an enemy.
ความรู้สึก
ซ้ายมาบอดว่าวะ
ที่ตรงนี้ไอ้ดอก ไอ้ดอกมาไงวะ
เฮ้ย เสียงบอดยิงเหรอวะ มันกิ้งจะข้ามสะพานแล้ว
ที่มีคนเก็บไว้ด้วย
มาแล้ว
หนีแล้ว นี่ในเมืองบอทวิ่งเต็มเลย
สะพานสะพาน
น้องหนึ่ง สะพาน
มาเหรอ
น็อกสอง
ลูกบอลมาอีกลูกหนึ่ง
ว่ายน้ำตัวหนึ่งอยู่ปลายสะพานตัวหนึ่ง
Spot an enemy. Is down. Is down.
เอ้า
อุ้ย
ก่อนที่เลย
ออฟไอ้เหี้ย
แล้วลองมาชุบดิลองมาชุบดิ
ตัวออฟอยู่ไหนวะ
อยู่สะพานไปสะพาน
โอ้โหไม่ทัน
ไม่รู้มันยิงกูกับแบม เนี่ย
Please pick up my respawn coin. Thanks.
ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงเขาอีก
พี่กายไปชุบไม่ใช่เหรอ
Eliminated. Please pick up my
อุ้ย
เอ้า
respawn point. Thanks.
อ้าว
เฮียแล้วเล่นเลยเล่นเลย
มันยิงมาจากไหนไม่รู้งงมากเลยแต่
อยู่ตรงสะพาน
โอ้ยิงแม่นด้วยเฮีย
ตีนสะพานอ่ะ
Spot an enemy.
อ้าวนึกว่ามีชุบ
เฮ้ยมันลอยมา ลอยเจอที่ใครไม่รู้ ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่
แป๊บนึงพี่ผมขอปั๊มยา ไม่อยากวัดมากเลยแม่งแค่ออฟ
น็อก
เมื่อกี้มันล่อสโมกเลยนะ
เฮ้ยหน้ากูอ่ะ
น็อก
มันพุ่งมาหน้า
เฮ้ยพี่อยู่งั้นไหมนะ ถ้ายิงอยู่ น็อก
โอ้โห RPG ไอ้สัตว์
โอ้โห มาผิด
แม่งเป็นไงล่ะ
ได้มาน็อกสองว่ะ ไม่เป็นไร
มาหาผม
ไม่ทัน
ทัน
ระวังออฟนะ
มันเหลือตี้เดียวใช่ไหมเนี่ย
3 ตัว
แสดงว่าตัวไก่ชุบอยู่
จุบ
ยาที่ตัวพี่มี9
ตัวไกลตรงไหนวะ
6กันอะ
ล่างล่างนี่ แถวเนี้ยแถวเนี้ย เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
อือหือ
ตัวนั้นหนึ่ง
โผล่แล้วโผล่แล้ว
มีวิธีเหรอพี่รอไว้นะ
อุ้ย
เอา
โอ้โหไปวัดเขาจะไปอีกอะ
เล่นเลยเล่นเลยเลย
มันมาแล้วด้วย
ชุบก่อนก็ทันนะ เอามาแล้ว โอ้โห
โดนหัว
ลงได้ไหม
สวย
โอ้โหไอเชี่ยมึงไม่ตายให้กูหน่อยวะ
อ๋อ
หมวกสี่ไง
โอ้โหกู
ดูเลือดมันดิ ดูเลือดมันดิ ไอ้เหลือหน่อย
มิดหลอดเลยเหรอ
เกือบมิดอะโดนหัวสองนัดติดเลยนะ
เมื่อกี้ผมจะให้พี่ยืนไม่ต้องไปวัดเว้ยไปยืนแบบให้มันอยู่งั้นผมจะอ้อมไปยิงซ้ายมันงั้นได้2 ตัวแล้วถ้ามันไม่ใช่หมวกสี่อ่ะมันน่าจะน็อกก็แหละเมื่อกี้